ท่านนักท่องเที่ยวที่เคารพทุกท่านครับ ณ เวลาดังกล่าวครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดงานอัศจรรย์ดอกไม้บานขึ้นมา ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาแห่งนี้นะครับ ท่านครับ ท่านสามารถมาเยี่ยมมาชม ท่านจะเห็นดอกไม้พืชพันธุ์เมืองหนาว ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พันธุ์หายาก เช่นดอกทิวลิป และดอกลิลลี่ต่างๆนะครับ ร่วมแสนต้นนะครับ ซึ่งณที่แห่งนี้ครับ ท่านจะได้เจอกับสิ่งสวยๆงามๆ ดอกไม้ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ตั้งใจจะสร้างสรรค์สิ่งดังกล่าวให้เป็นของขวัญนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วประเทศไทย แล้วก็ที่มาจากต่างประเทศด้วยนะครับ ในภาคกลางคืนครับ เราจะมีการจัด Night Flower Garden นะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่มาเยี่ยมมาชมพวกเราครับ เราเปิดถึงประมาณ สองทุ่มเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านสามารถมาเยี่ยมมาชมในภาคกลางคืนของเราได้ด้วยนะครับ ครับท่านนักท่องเที่ยวครับ ด้านหลังผมเองครับ ก็เป็นหอชมดอกไม้นะครับ ซึ่งมีความสูง สิบห้า เมตร เทียบเท่ากับตึก ห้า ชั้นครับ เมื่อท่านเองเดินขึ้นไปเที่ยวข้างบนแล้ว ท่านจะเห็นภาพวิวพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับ และโดยเฉพาะบริเวณรอบๆแห่งนี้ครับ เราจะตกแต่งไว้ด้วยไฟ แอล อี ดี ซึ่งมีความสวยงาม มีการเปลี่ยนสีทุกๆนาทีนะครับ ท่าน ถ้าท่านมีโอกาสครับ ผมถือโอกาสเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมเราทั้งกลางวันและก็กลางคืนด้วยนะครับ